ชื่อนางสาวกัญญาพัฒน์กวยรักษาค่ะ ชื่อเล่นชื่อโฟกัสค่ะ มันไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากค่ะ เรื่องเหงื่อออกมือ แต่ว่ามันในชีวิตประจำวันคือมันใช้ชีวิตยากค่ะ คือมันจะเหงื่อออกไหลเป็นน้ำบางทีในอากาศร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แบบว่าจะไหลเยอะเหมือนน้ำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียนอยู่ใช่ไหมคะ ก็คือเวลาจับกระดาษหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะชุ่มไปหมดเลย แล้วก็เวลาเขียนบางทีมันจะเขียนไม่ติด เพราะว่าเหมือนแบบว่าโดนน้ำเหมือนแบบโดนน้ำเงี้ยค่ะ ปากกามันก็จะเขียนไม่ค่อยติด อย่างโทรศัพท์เงี้ยค่ะ ก็จะแบบว่าเป็นเมือกเมือกอะค่ะพี่ เวลาจับมันจะสากๆเลยค่ะ ถ้าสมมติว่ามันแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเคยไปรักษาที่นครสวรรค์แล้วอะค่ะ แบบว่าแค่ไปดูเบื้องต้นแล้วคุณหมอบอกว่าระบบเผาผลาญอาจจะมากกว่าคนอื่นเหงื่อออกเยอะมากกว่าปกติเฉยๆก็แต่รู้สึกว่าแบบว่า อยากให้มันหายไปอย่างไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าเข้ามาปรึกษาคุณหมอค่ะ คุณหมอบอกว่าระบบประสาทปมประสาทอะค่ะมันทำงานผิดปกติ คือมันมีการรักษาหลายแบบ แต่หนูอะเลือกแบบว่าอยากให้มันหายขาดไปเลย ก็เลยเลือกที่จะมาผ่าตัดที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ดีกว่า ตอนแรกกลัวเจ็บ ก็เลยแบบว่า เอ้ยมันมีแบบว่าทางอื่นไหมที่จะแบบว่าไม่ต้องผ่าตัด ไหนๆก็แบบว่าให้มันสุดไปเลยก็เอาผ่าตัดเลยดีกว่า จะได้หายเลย คือไปเห็นรีวิวด้วยค่ะ เพราะว่าเห็นรีวิวมีคนแบบว่ามาผ่าตัดที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์แล้วก็แบบว่าไอ้มีในเพจด้วย แล้วก็แบบว่าในอินเทอร์เน็ตก็มีคนมารีวิวเยอะอะไรเงี้ย ก็คือมันจะเป็นยังไงบ้าง อาการเป็นยังไงบ้าง หลังผ่าตัดเป็นยังไงบ้าง ก็เลยรู้สึกว่าแบบมันก็หายไปเลย แล้วก็แบบว่าแบบเหมือนคนปกติทั่วไปที่แบบว่าไม่ต้องมาคอยแบบเช็ดโทรศัพท์หรือว่าแบบว่ากังวลเรื่องอะไร ก็เลยมาผ่าตัดให้จบไปเลยดีกว่าค่ะ
คนไข้ที่มีภาวะเหงื่อออกมากผิดปกติ สิ่งหนึ่งที่หมอจะต้องทำก็คือต้องแยกโรคของคนไข้ที่มีภาวะเหงื่อออกมากผิดปกติ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็จะแบ่งกลุ่มของโรคพวกนี้ออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เรียกว่าเป็นภาวะเหงื่อออกมากผิดปกติแบบทั่วตัว กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเฉพาะที่นะครับ กลุ่มที่มีภาวะเหงื่อออกแบบทั่วตัวปกติแล้วมักจะมีสาเหตุมาจากความผิดปกติในร่างกาย เช่นมีโรคภัยไข้เจ็บบางอย่าง เช่นพวกไทรอยด์เป็นพิษ หรือในหญิงที่ใกล้หมดประจำเดือน คนที่อ้วนมากๆนะหรือคนไข้ที่ได้รับฮอร์โมนบางตัว พวกนี้ก็จะทำให้มีภาวะเหงื่อออกมากผิดปกติแบบทั่วตัว ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่เรียกว่าภาวะเหงื่อออกมากผิดปกติแบบเฉพาะที่มีภาวะเหงื่อออกเป็นเพียงบางส่วนของร่างกาย เช่นฝ่ามือฝ่าเท้ารักแร้ใบหน้า คนไข้พวกนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนไข้ที่มีประวัติมาตั้งแต่เด็กจนถึงวัยรุ่น หรือโตมาเป็นผู้ใหญ่ก็ยังเป็นอยู่ สามารถจะพูดได้ว่าเป็นพวกที่มีอาการผิดปกติโดยที่ไม่ได้มีสาเหตุจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนั้นคนไข้ที่มีประวัติอย่างนี้ชัดเจนเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่แพทย์ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไป เจาะเลือดเอ็กซเรย์หรือทำอะไรเพื่อหาสาเหตุให้ได้นะครับน้องคนไข้รายนี้เนี่ยก็เป็นคนไข้ตัวอย่างคนไข้คนหนึ่งที่เป็นภาวะเหงื่อออกมากผิดปกติแบบเฉพาะที่เนื่องจากเป็นแค่มือรักแร้แล้วก็เท้าแล้วก็เป็นมาตั้งแต่เด็กนะครับ การรักษาโดยทั่วไปแล้วเนี่ยว่ากันจริงๆมันก็จะมีแนวทางอยู่ 2 วิธีด้วยกัน เป็นแนวทางแบบไม่ผ่าตัด อีกแนวทางหนึ่งก็คือแบบผ่าตัด ซึ่งปกติแล้วพวกไม่ผ่าตัดก็ยาสามารถทำได้โดยการให้พวกยาทานะซึ่งจะเป็นกลุ่มอลูมิเนียมคลอไรด์ปกติที่เราใช้กันในโรงพยาบาลของเราก็คือจะเป็นสเปรย์พ่นพวกนี้ก็สามารถที่จะทำให้ภาวะเหงื่อออกดีขึ้นในคนไข้ที่มีอาการไม่หนักมากนักดีขึ้นชั่วครั้งชั่วคราวอยู่ได้สัก3 เดือน 6 เดือนก็ต้องไปฉีดใหม่นะครับคราวนี้อีกแนวทางหนึ่งก็คือการรักษาแบบผ่าตัดโดยวิธีส่องกล้องเข้าไปในช่องอกการมีเหงื่อออกมากผิดปกติบริเวณฝ่ามือรักแร้ใบหน้าเนี่ยพวกนี้เป็นผลมาจากระบบประสาทอัตโนมัติผิดปกติ พวกปมประสาทที่ควบคุมเกี่ยวกับการหลั่งเหงื่อที่ใบหน้ารักแร้ฝ่ามือพวกนี้เนี่ยจะอยู่ในช่องอก โดยเทคนิคการผ่าตัดปัจจุบันซึ่งเราก้าวหน้าไปถึงการผ่าตัดส่องกล้องแล้วเนี่ยก็จะทำให้การผ่าตัดอันนี้เป็นการผ่าตัดง่ายขึ้น สามารถที่จะเข้าไปหาตำแหน่งที่เป็นปมประสาทอัตโนมัติในช่องอก เพื่อที่จะจี้หรือตัดปมประสาทนั้นออกบางส่วน เพื่อจะทำให้ไม่มีสัญญาณส่งจากปมประสาทไปที่ต่อมเหงื่องั้นคนไข้ก็จะมีเหงื่อแห้งขึ้นนะฮะหรือเหงื่อหยุดไหลนะครับ สำหรับคนไข้รายนี้เนื่องจากประเมินแล้วเป็นคนไข้ที่มีภาวะที่เหงื่อออกมากผิดปกติค่อนข้างจะรุนแรง เวลาเราประเมินแล้วว่าการวินิจฉัยเป็นแบบเหงื่อออกเฉพาะที่จริง แล้วก็เลือกแนวทางการรักษาแล้วเนี่ยถ้าไปลงท้ายที่การผ่าตัดเนี่ยหลักๆที่เราต้องดูก็จะมีเพียงเอ็กซเรย์ปอดนะครับแล้วก็การเช็คคลื่นหัวใจ แล้วก็การตรวจเลือดบางตัวเพื่อให้ความมั่นใจว่าคนไข้แข็งแรงดีพอนะครับวันนี้คนไข้มาติดตามผลการรักษาหลังผ่าตัด ซึ่งเป็นเวลา1อาทิตย์หลังผ่าตัดนะครับคนไข้ก็ได้มือที่แห้งผลการผ่าตัดเป็นผลการผ่าตัดที่ออกมาแล้วจัดว่าดีมากนะครับก็คือเป็นไปตามความคาดหวังทุกอย่างเพราะนี้คนไข้พวกนี้เรื่องของเหงื่อชดเชย ซึ่งเป็นปกติของคนไข้ที่เกิดขึ้นได้หลังผ่าตัด ก็คืออาจจะมีเหงื่อออกที่แผ่นหลังต้นขาได้บ้างในกรณีที่อยู่ในอากาศร้อนๆหรืออากาศร้อนชื้นพวกนี้ก็อาจจะมีเหงื่อออกได้บ้างแต่ก็เป็นปริมาณน้อยๆซึ่งคนไข้ก็มีอาการพวกนี้อยู่แต่ว่าก็โดยรวมแล้วเป็นคนไข้ที่มีความพึงพอใจอย่างมากกับผลการผ่าตัด